ครับเดี๋ยวก็มาใส่ฝาคลัตช์อันนี้เป็นฝาคลัตช์สร้างนะครับ ไม่ใช่ฝาคลัตช์เดิมเจาะ ตัวนี้ก็จะแถมลูกปืนมาให้นะครับ ในกล่อง แล้วก็จะมีพวกมือคลัตช์อะไรอุปกรณ์มาครบเลยนะครับ แล้วก็ลูกปืนมันจะมีเป็น ซีลนะครับ ตัวสีแดงๆส้มๆเนี่ยอยู่นะครับ เอาออกสักด้านหนึ่งแล้วก็เว้นเอาไว้บ้านเอาไว้ด้านหนึ่งนะครับ เอาด้านที่แกะซีลออกอะครอบเข้าไปนะครับ เพราะว่าในนี้มันจะมีน้ำมันมาเลี้ยงอยู่นะครับ ให้น้ำมันไปเลี้ยงอยู่ในเม็ดลูกปืนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เห็นชัดไหม
ชัด
อ่ะ เอาตัวที่ ลูกปืนนี่น่าจะใส่ยากนิดนึงแล้วก็ ในกล้องเละไหม
ไม่ไม่ได้
ใส่เข้าไปพอประมาณ นะครับ แล้วก็ ไปไหนมาแล้ว ไอ้นี่ตุ้ง เจ็ดละปีมันจะไปเดี๋ยว นะครับมันจะมีเดือย เป็นเดือยคลัตช์นะครับตัวนี้แล้วก็ เป็นขาแกนคลัตช์แล้วก็สปริง อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ซีลเขามีซีลมาให้แล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับ ซีลตัวนี้มันจะช่วยเรื่องน้ำมันน้ำมันได้ไม่รั่วออก กดเข้าไปเลยมือกดง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมไปเอาไอ้เจลบีก่อน เจลบีดีไหม กดหยุดก่อน